Mm.
มาพี่น้อง สิพามาส่องเบิ่งเห็ด เห็ดข้างเถียงนาเด้อจ้ะ โอ้ยหมดกัด โอ้ย ข้างข้างเถียงนาป่าบักนัดเด้อจ้ะ ก็เสียน อุ้ยมีแค่ หาป่าบักนัด อืมมาเบิ่งนัดเด้อจ้ะพี่ ถ้าเบิ่งเห็ดป่าบักนัดจ้ะเพิ่นว่ามันเคยออกเนาะ โอ้ยพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง เห็ดปวกอุ้ย อุ้ยเห็ดปวกจ้าพี่น้องนี่นี่นี่ เห็ดปวกเห็ดปวก อุ้ยแต่ว่าบ่หลายดอกจ้าพี่น้อง นี่ คือดีแท้วะ อยู่ข้างเถียงเลยจ้านี่นี่นี่มึงแน่มึงแน่มึงแน่นี่ อืม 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 นี่อุ้ยพี่น้องดอกตุ้มตูม อืมดอกตูมจ้า เคลียร์เบิ่งอีกก่อนเพื่อนมี พี่อยู่นี่อีกดอกนึง อืม พี่พี่น้องนี่ นี่ เฮาก็สิจิ้มเนาะจ้ะ เราจะจิ้มโอ้ย มดกัดข่อย แอนดาริ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมดโอ้ยเออแอน อ้า
Mm-hmm.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ย
Spray.
โอ้ยบ่ได้
Okay, go.
พี่น้องพี่น้องมด เมื่อเมื่อมาข่อยสิจิ้ม ได้ล่ะ
I think ant up here.
โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ย ขาด นี่พี่น้องพี่ อุ้ย ดอกกำลังงามๆนี่ ว้าดพี่น้องดอก ขาโอ้ยข่อยซับขา นี่นี่ เดี๋ยวข่อยมา เห็นบ่หลายคือบ่เห็นเป็นหมู่ใหญ่ฮะ ดินมันแกนพี่น้อง โอ้ย โอ้ย โอ้ย
Stand. I want I stand. Here. Here. Put
ฮะ
put down I stand on top.
โอ้ And a lot darling. อืม
Maybe Wasana no one ant.
ไอ้คือวาสนา no open eye วาสนา can't see. โอ้ ดอกสวยๆอืมแม่นจ้ะพี่น้อง พี่
Same.
อืม same.
Same yesterday.
Yeah.
No own.
No own this good. เอออืมอืมโอ้ย โอเค Yeah.
Enough now.
You have more, darling.
I know so. This here.
Yeah, yeah, but this mm.
You go up here, come down.
โอ้ย
Yeah, you.
อืมโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ย
Oh, you too excited, darling. You under more.
โอ้ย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 
Okay.
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่มา
Yeah.
โอ้ยพี่น้องพี่ในกำหนึ่งพ่อกำหนึ่งเดี๋ยวหาเพิ่มอีกพ่อกำหนึ่งจ้ะอุ้ยหมดกัดพ่อกำหนึ่งเนี่ยพ่อตกโอเคโอเคจ้ะโอเค
See you.
See you จ้ะบ๊ายบาย.